กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตนะคะปีที่ 5 แล้วค่ะคุณผู้ชมกับโครงการดีๆนะคะที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนที่มีใจรักทางด้านดนตรีนะคะ
ร่วมโหวตกับน้องๆทั้ง 4 วงกันได้เลยที่กล่องใบใสหน้าเวทีของเราเลย นะครับสักครู่เดียวนะครับกับการแข่งขันดนตรีสร้างค่าชีวิต ในวันนี้นะครับเรามารุ้นกันว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ในรอบระดับ 5และตอนนี้ครับกิจกรรมด้านเวทีของเราก็พร้อมแล้วไปพบกันเลยครับกับโครงการ
ได้ใช้เวทีแห่งนี้แสดงความสามารถของตนเองออกมาอย่างไร้ขีดจำกัดค่ะซึ่งเวทีแห่งนี้นะคะเราจะมาเฟ้นหาสุดยอดวงดนตรีค่ะและการแข่งขันนะคะก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะเราไปพูดคุยกับน้องๆข้างๆเวทีกันเลยดีกว่าค่ะ
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต
และ Girlfriend for Rent นะคะเขากำลังจะเตรียมตัวขึ้นเวทีค่ะ เป็นยังไงบ้างอีกไม่กี่วินาทีแล้ว
ก็ตอนนี้ก็รู้สึก ก็ไม่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับ
ไม่ค่อยนะ
แต่พอขึ้นเวทีแล้วก็
มือสั่น
ไม่ตื่นเต้นดีกว่า
ตื่นเต้น <laughs> เพื่อนๆในวงอะคะตื่นเต้นไหม
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็ นั่นแหละครับ
ใจเป็นไงใจเป็นไง
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้คือพูดไม่ออกแล้วครับ
มีอะไรที่ยังกังวลใจอีกไหมนะจุดนี้
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะ
ขอตัดทุกเรื่องออกไปให้หมด เหลือเต็มที่กับที่จะเล่นตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ วันนี้มัน เราไม่ได้มาแข่งกับใครเราเต็มที่มันเป็นเวลาของพวกเราเป็นเวทีของเรามาแข่งกับตัวเอง โอเคครับ
ไม่ใช่แข่งกับคนอื่นเขาแข่งกับตัวเองใช่ไหมคุณผู้ชมคะร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะคะเขากำลังจะขึ้นเวทีแล้วยังไงเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะGirlfriend for Rent สู้ไหมสู้
โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวมาฟังเพลงแรกของเราในวันนี้เลยดีกว่าครับผม แต่เราได้ช่วยกันนะผม มาเป็นจับกังที่แบกหามวันยังคำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงขั้นต่ำเขาเป็นคนจนที่เสียเปรียบเป็นประจำกล้ำกลืนความชอกช้ำ ถ้าไม่ทำก็อดกิน ในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่มในยามจะนอนไม่เคยเต็มตื่นหลับลงคราใดฝันร้ายทุกคืนสร้างความขมขื่น จนจิตใจอ่อนแอ ยามเจ็บไข้ร่างกายแสนสถานเพราะต้องใช้แรงงาน ยิ่งกว่าใช้แรงวัว คนเหมือนคนต้องทำงานเหมือนควายแต่หนี้สินยังมากมาย เกิดเป็นควายดีกว่าคน Sorrow สายตาที่มองหนทางแม้มันอาจดูเลือนลางฟ้า ใจอยู่ไกลแค่ไหนหัวใจจะไปถึงกี่ร้อนกี่หนาวพายุฝนแม้จะต้องแพ้ศึกกี่หนแต่หัวใจที่อ่อนล้า ทำพาฉันไป ไม่เสียดายที่เลือกเส้นทางนี้ที่มีเสียงดนตรีอยู่ในหัวใจ หากสุดท้ายจะต้องจบชีวิตบทเพลงนี้ยังคงอยู่ตลอดไป หากฉันจะต้องตาย ฉันจะไม่เสียใจ เสียงดนตรีตราตรึงไว้ดนตรีคือลมหายใจ ช่วงทำนองสะท้อนชีวิตแท้เห็นสาราชีแน่ชีวิตจริงอันว่าไม้งดงามอย่างขาดเชงลืมสิ้นดินไปในกลางฟลอ มารวมกันร้องบรรเลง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  ร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลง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  ร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาว
เล่นกันได้ดีกว่าตอน workshop เยอะเลย เหนียวกว่าเก่า ตอนที่ workshop ก็เล่นกันดีอยู่แล้วนะ เล่นกันเข้ากัน วันนี้พองกหัวก็ยังเท่ากันอีก ถือว่าเยี่ยมซ้อมมาดีนะฮะ ก็แค่มีเพลงแรกนิดหน่อยที่มือเบสดีสายมาหลุดหรืออะไรเป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยคราวหลังก็ดูให้ดีระวังระวังนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้เราเล่นกันจริงจังจริงจังไม่ใช่ workshop แต่ว่าคุณภาพดีเยี่ยม
วันนี้รู้สึกไม่สบายนิดหน่อย ผมก็เลยต้องพูดลักษณะนี้นะฮะ ฟังดูโอเคเลย สนุกมาก มันด้วย ไม่รู้จะ ติตรงไหนอะเพราะเล่นก็โอเคทุกคนสนุก ก็ ขอให้อนาคตสดใสแล้วกัน เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ
เราขาดเสียงประสาน นะ แต่มันรูปแบบ เป็นวงที่สนุกสนานมันก็กลบเกลื่อนไปได้ แต่ถ้าดิ้นด้วยและประสานเสียงด้วยเนี่ย เท่กว่านี้อีกเยอะเลย
Performance ได้ดีมากครับ แทบจะไม่คอมเมนต์อะไรดีกว่านะครับ ขอให้โชคดีแล้วก็ วันนี้แล้วก็ในอนาคตนะครับ
มีข้อชมนิดนึงคือเพลง สังเกตเวลาเพลงที่ทำเองขึ้นมาเนี่ยจะไม่ค่อยชัดแต่น้องร้องชัด เข้าใจความหมายชัดเนี่ยตรงเนี้ยที่สำคัญ มันจะต้องสื่อความหมายของเราออกมาแล้วก็ ออกคำร้องให้ชัดอย่างเงี้ยดีหาที่ติไม่มีเลยคนละเรื่องกับวัน workshop เลยสังเกตไหม คือวัน workshop เนี่ยเหมือนก็แบบโอ้ยอะไรกันไม่รู้ก็เลงกงเกงมีเพลงแต่งเพลงเดียวที่ฟังดีแต่วันนี้ไร้ที่ติ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็อยู่กับ Girlfriend for Rent นะคะ ดูจากสภาพทุกคนนะ ตอนขึ้นที่แบบหน้าเกลี้ยงมากตอนนี้แบบเหงื่อเต็มที่เลย เชื่อว่าบนเวทีเมื่อกี้เต็มที่สุดๆแล้ว
เต็มที่ครับ
อยากให้เล่านิดนึงว่าบนเวทีเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ก็เอาผมเลยเพลงแรกไง เล่นไปแล้วผมรู้สึกว่ามันอินละมันอินกับเพลงแล้วมันหลุดไปแล้วอะแล้วพอมารู้สึกอีกทีผมก็มีความคิดขึ้นมา เพลงแรกเล่นลุงขี้เมาผมก็กูร้องถูกหรือเปล่าวะ พอมานั่งทบทวนพอยืนทบทวนไปทบทวนมาร้องถูกแล้ว
ค่ะ
ก็โอเคโล่งไปครับ
ร่วมลุ้นร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆวงนี้ด้วยนะคะขอเสียงที่ยังไม่หมดพลังนะอ้าวพวกเรา Girlfriend for Rent คุณผู้ชมคะ SK Band กำลังจะเตรียมขึ้นเวทีแล้วนะคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ
นี่เครื่องดนตรีเยอะชิ้นขึ้นด้วยมีอะไรที่ยังกังวลใจอยู่ไหมคะ
ขอให้เล่นไม่หลุดครับ กลัวตัวเองมากกว่าครับตอนนี้
อันนี้กลัวตัวเองทุกคนกลัวตัวเองไม่ได้ฝั่งนี้กลัวตัวเองปะ
ไม่ค่อยครับ
คิดว่าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะ
พร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้โห ต้องอย่างนี้สิอ่ะก่อนที่จะขึ้นเวทีอยากจะให้พูดอะไรกับในวงหน่อยได้ไหมคะรวมพลังรวมใจ
ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำให้เต็มที่ครับซ้อมมานานพอสมควรครับก็ ทุกอย่างก็เพื่อวันนี้ฮะ
สู้ค่ะ
เวิงฟ้ากว้างกลางน้ำเรือลำน้อยล่องไป ลอยล่องไปถอยไปถอยไปถอยห่าง ดิน แผ่นดินถิ่นฐานตัวเอง โดนละเลงสงครามเสียจนสิ้นแผ่นดิน เวิงฟ้ากว้างทางฝันชีวันนั้นมืดมน ทนทุกทนทุกทนสู้ทนสู้ต่อไป ไกล ห่างไกลสุดสายตา ลอยล่องในนาวาถึงคราวไร้แผ่นดิน
เมื่อทำไรไถนาทำได้มาไม่พอได้กิน กลัวลูกเก็บดินกิน อย่างที่หนังสือพิมพ์เขาลง บอกเมียรอหน่อยนะ อย่าเพ้อใจ ไปมีชู้ จับได้เป็นนาดูจูฮุกลูไม่นานน้องอย่า สาวดีจะแรงจะร้อนระอุปานใดอายก็จะทนจะยอมอดเหล้า เอาเงินสะสมจะคงจิตใจ ไม่เล่นไฮโลจะพี่เธอน้องพี่ไม่ได้ร้องเพลงหรอกจะเอาเงินใส่ก็บอกออกมาเป็นกระบุงขนมาให้น้องฝากธนาคาร
เมื่อฉันลืมตาตื่นก็พบว่ามีเธออยู่ข้างกัน ตลอดมา และฉันได้พบว่าเธอคือคุณค่าเป็นส่วนหนึ่ง ของฉัน หากวันใดตื่นขึ้นมาไม่พบไม่เจอหน้าคงจะเป็นจะตายในฉับพลัน เพราะเธอมาทำให้จังหวะของฉันมีชีวิตชีวา ฉันเต้นรำบนถนนที่วุ่นวายเราเสียงเธอดังบทเพลงฉลองกายลืมเรื่องราวบทชีวิตที่ต้องรับไว้ สนุกไปด้วยกัน เนาะดนตรีดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตดนตรีดนตรีไม่มีถูกหรือผิดดนตรีดนตรีเพราะเธอคือชีวิตของฉัน
สวัสดีครับ HK Band
สวัสดีครับ
รู้สึกวันนี้พี่อ้วนจัดเต็มเลยนะเครื่องดนตรี
ขอบคุณครับ
โอเคฟังดู รวมๆแล้วดีครับเล่นสนุกโดยเฉพาะเพลงที่แต่ง ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วกันขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญพี่ดุกค่ะ
โอเค เครื่องมันเยอะนะที่เราขาดคือ dynamic ของแต่ละเครื่องนั่นเอง คือเราบางทีไอ้คนหนึ่งคุมอยู่เครื่องเป่า4ชิ้นเนี่ย2คนคุม dynamic อยู่อีก2คนคุมไม่อยู่มันก็เลยออกแบบแซดไปหน่อยนี่ต้องไปฝึกซ้อมมันเยอะนิดนึงแต่ภาพรวมๆสนุกโอเคมวยรูปแบบของวงเนี่ยเป็นวง entertain แบบเนี้ยเป็นแบบ Latin funk ออกลูกทุ่งหน่อยๆรูปแบบแบบเนี้ยหากินง่าย ไปตรงไหนใครก็ชอบเพราะมัน entertain ได้เยอะแยะ
สนุกครับเล่นกันสนุกตั้งแต่วัน ที่เรา workshop กันนะครับ ไม่มี comment ดีกว่านะ เรา comment กันตั้งแต่ วันที่เรา workshop นะครับขอให้โชคดี นะครับ
ให้ เปอร์เซ็นต์ในการที่เราพบกันครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ย เพิ่มขึ้นเยอะเยอะมากโดยเฉพาะเพลงที่เรียบเรียงใหม่แต่งใหม่ดูมีสีสันมากขึ้นแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นอาจจะมีกระท่อนกระแท่นไปบ้างด้วยความที่สมาชิกเราเยอะแล้วก็อย่างที่พี่ดุกบอกคือมันไม่มี dynamic ของแต่ละเครื่องดนตรีแต่ว่าโดยรวมแล้วมันสนุกสนุกดี entertain งี้รวมวงกันต่อไปนานๆนะครับแล้วก็เดินตามฝันตัวเองให้ถึงทำให้ถึงนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับสวัสดีครับ SK Band ครับ
สวัสดีครับ
ให้เล่นดีกว่าตอน workshop เยอะเลย ถึงจะหลายคนถ้าใจตรงกัน มันก็โอเคฟังแล้วก็สนุก ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเรารวมๆเนี่ย ขนาดนี้ไม่ขัดขากันเล่นกันขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับผมแล้วไม่ใช่ปัญหาสนุก ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
SK Band นะคะเพิ่งลงจากเวทีสดๆร้อนๆเลยโอ้สุดยอด เป็นไงบ้างคะบนเวทีร้องคนแรกเลย
วันนี้เต็มที่ครับสนุกมากพอแล้ว เต็มที่ครับวันนี้สนุกมากครับทุกคนทำออกมาได้เกินความคาดหมายครับผม
ตอนอยู่บนเวทีบอกกับตัวเองไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นฮะก็เลยบอกกับตัวเองว่า ทำให้เต็มที่ก็คงจะพอแล้วฮะ
ค่ะ เห็นเครื่องเป่า4คนมี step ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับทีแรกก็ยากครับแต่พอได้ทำออกมามันรู้สึกว่ามันมีความสุขครับ
มันอินนะ
มันได้ feel มากขึ้นนะครับ
บอกด้วยซ้อมเมื่อไหร่
ซ้อมเมื่อวานเองครับเมื่อคืนครับตอนตีหนึ่งครับ
ตอนตีหนึ่ง
ตอนตีหนึ่งครับได้นอนตอนตีสองครับ
โอ้ step เพิ่งมาตอนตีหนึ่งตีสอง
ครับผม
เจ๋งมากนะคะ
เจ๋งมากครับได้ feel มากครับ
มือกลองเป็นไงบ้างคะ
ครับอย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่าผมไม่เน้นหล่อแต่อร่อยครบทุกรสครับ ไม่อยากพูดอะไรมากดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ไปดูตอนรับรางวัล
โอ้โห แหมร้ายจริงๆ แหมคุณผู้ชมคะอยู่ใกล้เขารู้สึกว่าวงนี้นี่มีความสุขและกำลังใจดีมากๆนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็มีความสุขได้ดูผลงานของน้องๆนะแต่ยังไงก็อย่าลืมที่จะเชียร์น้องๆด้วยนะคะน้องๆเขาก็มีความฝันอยากจะได้เล่นคอนเสิร์ตเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่ๆวงคาราบาวคืนนี้ต้องลุ้นกันนะคะฝากน้องๆวงนี้ด้วยนะคะพวกเรา SK Band และน้องๆวงจุงกุ๊กจิกกะดิกนะคะคุณผู้ชมจะขึ้นเวทีแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะ
ก็ทำใจอยู่
กังวลใจเรื่องอะไรบนเวที
เรื่องเนื้อครับ
จำเนื้อไม่ได้ ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยแล้ว
ก็ สิ่งที่ซ้อมมาก็ขอให้จำไม่ได้แล้ว เนื้อที่เขียนเองก็จำไม่ได้ด้วย
ให้กำลังใจอย่างนี้ทีไรจำไม่ได้ทุกทีเลย
พี่เชื่อว่าคืนนี้เราจะทำได้เต็มที่ โอเคไหม
มีคนพูดกับพี่กับผมอย่างเงี้ย อย่างที่พี่พูดเนี่ย
แล้วสรุปเป็นไง
โอ้โห ลืมเยอะ
เอาอีกไม่กี่วิธีจะขึ้นเวทีแล้ว พี่เอาใจช่วยนะ เดี๋ยวจะร่วมเชียร์อยู่ข้างกองเชียร์วันนี้เยอะมากเขามาเชียร์เราคณะกรรมการก็เอาใจช่วยเรา คุณผู้ชมอย่าลืมเชียร์น้องๆวงนี้ด้วยนะคะ จุกกุกจิกกระดิกนะคะอ้าวจุกกุกจิกกระดิกสู้ไหม สู้
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนา ครับและยิ้มยังตามเติมตามใบหน้า กินกัญชาช่วยมาแต่ไกล ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจ ให้ร้ายกับตัวเราเอง แผ่นดินไทยดาดเดือดทับข้าศึกรุมล้อมมัวแต่กล่อมสติร่างโรกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลหากวงในวงล้อมออกจากกรุงศรีไปเท่านี้เมืองจันทร์ ว้าวอย่างตัวฉันที่ฝันมากมายอยากได้เป็นดังใจที่ต้องการแต่เมื่อฉันลองมองดูอีกที สิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวันอาจจะเป็นจริงได้มากกว่าแบบที่ฉันมีความสุขกับดนตรีเท่านี้ก็ดีมากมายมา ความฝันที่มีมากมายอาจไม่สำเร็จ สักอย่าง เพียงได้ทำสิ่งที่ต้องการคงไม่เสียใจ ในวันนี้
วันนี้ทำได้ดีกว่า workshop เยอะ กลับไปซ้อมกันเยอะใช่ไหมทำได้ดีกว่าเยอะลื่นฟังสบายนะแต่ว่าเราคือของเรามันจะเรียบไปหน่อยเพลงเรามันค่อนข้างจะเบาใช่ไหมเรียบในส่วนความกระชับความอะไรมันก็ขาดหายไปหน่อย เราต้องแบบเพลงเรียบก็จริงแต่ถ้าเรามีลูกกระชับลูกอะไรมาให้มันแบบสนุกสนานกว่านี้อีกนิดนึงนะ ภาพรวมๆโอเคนักร้องดีมากร้องได้ดีทำได้ดีมากพลังเสียงควบคุมดนตรีได้เลยพาวงไปได้สบายมาก
ดีขึ้นครับดีขึ้นกว่าวันที่เราเจอกันวันนั้นนะครับที่วัน workshop ครับ ก็ดีใจที่คือกลับไป ฝึกซ้อมนะครับ คอมเมนต์ไหมไม่ดีกว่านะครับวันนั้นคอมเมนต์กันแล้ว ก็ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ
มันเป็นความภูมิใจของกรรมการนะที่แบบว่าเวลาแนะนำอะไรไปแล้วแต่ละวงเนี่ยทำขึ้นมาแล้วแบบ ทำได้เยอะทำแบบอย่างที่กรรมการต้องการอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่า ได้ฟังคำเรานะและเอาคำเราเนี่ยไปทำ มันทำให้ผลงานออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยฟังสบายฟังดีนะครับ
ทุกอย่างดีขึ้นกว่าที่ workshop เยอะเลยมาซ้อมกันมันเหนียวแล้วก็ฟังสบายหู แล้วก็เล่น sound กันโอเค ไม่ได้คอมเมนต์อะไรแต่ว่าขอให้โชคดีเพราะดีอยู่แล้ว
ตั้งแต่วันที่ workshop กับวันนี้เล่นดีดีดีขึ้นเยอะ เยอะมากเลยแล้วก็ฟังสบายดีอะอย่างที่พี่ดุ เนี่ยลุงๆทั้งหลายพูดกัน เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจขอให้โชคดี นะครับ
เป็นยังไงบ้างจุกกุ๊กจิกกะดิกบนเวทีสาวหนึ่งเดียวของวงนี้
เหนื่อยค่ะตื่นเต้นด้วย
<laughs> คณะกรรมการว่ายังไงบ้างคะ
ก็บอกว่าดีขึ้นจากครั้งที่แล้วที่ไป workshop
วันนี้ก็ลองถูกแต่ว่า เหมือนแสดงออกมาไม่เต็มที่เพราะว่าในใจกังวล แต่ก็ผ่านไปได้
อย่าลืมเชียร์น้องวงนี้นะคะพวกเราวงจุกกุ๊กจิกกะดิกค่ะคุณผู้ชมคะแหมความมันก็ผ่านมาทั้งหมด3วงนะคะเวลาผ่านไปเร็วจริงๆค่ะแต่ความมันและความสนุกยังไม่หมดเท่านี้นะคะช่วงหน้าเรายังมีน้องๆอีกหนึ่งวงนะคะและน้องแต่ละวงนี่ก็งัดทีเด็ดออกมาเชียร์บูรู้สึกว่าคณะกรรมการตอนนี้กำลังหนักใจสุดๆช่วงนี้ขอพักความตื่นเต้นสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ